ที่ดินโฉนดครุฑแดงแบ่งขายราคาถูกๆ ท่านกำเงินมาแค่แสนกว่าบาท ก็จะได้เป็นเจ้าของที่ดินโฉนดครุฑแดงนสสี่จ โครงการหล่มสักสองบ้านไร่ใกล้เขา ที่นี่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กิจศิริ พร๊อพเพอร์ตี้ แอนด์ ลิสซิ่ง วันนี้มาบริการกันอีกแล้วครับ วันนี้เรามาขายที่ดินแบ่งขาย ยังอยู่กันที่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ดินแดนแห่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมาย และอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับ วันนี้ครับเรามาขายโฉนดครุฑแดงอีกแล้วครับ เป็นที่ดินแบ่งขายนะครับ ดูตรงนี้ครับ เป็นโฉนดที่ดินนะครับ นสสี่จนะครับ โฉนดที่ดินเลขที่ครับ สามสี่หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เนื้อที่เดิมนะครับ สี่ไร่นะครับ กับ ห้าสิบสาม ตารางวา อันนี้คือเนื้อที่เดิมเต็มๆผืนนะครับ ตอนนี้เรามาแบ่งขายกันนะครับ
Okay.
แปลงละแสนห้าแสนห้าแสนห้าเท่านั้น ที่ดินที่เป็นที่ที่เรียกว่าอยู่ในตัวหมู่บ้าน อยู่ท้ายหมู่บ้าน ข้างหน้าติดถนนคอนกรีต ไม่ได้ไกลน้ำไกลไฟเลยครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวา เราขายทุกแปลงเท่ากันเลยครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น สถานที่ตั้งครับที่ดินโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่สองที่เรามาทำที่หล่มสักแล้ว ชื่อโครงการครับ บ้านไร่ใกล้เขานะครับ ก็คือเป็นที่สำหรับเอาไว้ทำเป็นบ้านสวนบ้านไร่เชิงเกษตรอะไรประมาณนี้ แล้วก็วิวรอบๆก็ยังเป็นวิวภูเขาเช่นเดิม อำเภอหล่มสักขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ
Okay.
ว่าใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย สถานที่ท่องเที่ยวเป็นดอยเป็นเขานะครับ ที่นี่ก็จะมีเขาค้อมีภูทับเบิก สถานที่ตั้งของโครงการนะครับ อยู่ที่ตำบลห้วยไร่นะครับ อยู่หมู่ที่เก้านะครับ ชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหัวนาขามนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูนะครับ ด้วยตัวเองได้เลย เพราะว่าตอนนี้ครับหน้าโครงการครับ ติดตั้งป้ายให้นะครับ ถ้าเห็นป้ายนี้ก็มั่นใจได้เลยว่ามาถึงแล้ว มาดูสถานที่ใกล้เคียงที่สำคัญบ้างครับ ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยไร่ครับ ห่างจากตรงเนี้ยประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ตลาดสดห้วยไร่ครับ หนึ่งกิโลเมตร อบต.ห้วยไร่ครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร สถานีตำรวจภูธรบ้านติ้วครับ สามกิโลเมตร เซเว่นบ้านติ้วครับ สามกิโลเมตร โลตัสโกเฟสบ้านติ้วครับ สามกิโลเมตร ปตท.ตาลเดี่ยวประมาณ เจ็ดกิโลเมตรครับ โลตัสหล่มสัก ห้างสรรพสินค้าใหญ่หล่มสักครับ เก้ากิโลเมตร ถนนคนเดินหล่มสักก็ เก้ากิโลเมตรนะครับ และโรงพยาบาลหล่มสักครับ เก้ากิโลเมตรนะครับ จากที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ถึงสถานที่ใกล้เคียงที่สำคัญนะครับ ซึ่งก็ได้แก่อะไรทั้งหลายแหล่ที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ย โครงการนี้ครับยังไม่ได้มีน้ำมีไฟให้นะครับ แต่ครับแต่ข้างๆกันเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านนะครับ จุดนี้ครับห่างจากจุดที่มีการใช้น้ำใช้ไฟแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองครับเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่มีอนาคตแล้วเราไม่ได้ขายแพงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูผังโครงการกันบ้างครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับโครงการนี้ครับชื่อโครงการบ้านไร่ใกล้เขาเป็นโครงการหล่มสักสองนะครับ ก็คือเราได้ทำการมาแบ่งขายที่หล่มสักเนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการที่สองอย่างเป็นทางการนะครับ โครงการนี้ครับมีทั้งหมดแค่เก้าแปลงเท่านั้นนะครับ ก็คือมีแปลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า ทั้งหมดนี้นะครับผมขายเท่ากันทุกแปลงทุกล็อกเลย คือล็อกละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับ จะมีแค่แปลงที่หนึ่งและแปลงที่หกเท่านั้นนะครับที่มีเนื้อที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้า ตารางวา ก็คือจะน้อยกว่าแปลงอื่นเขานิดหน่อยนะครับ
Okay.
แต่ความพิเศษของทั้งสองแปลงนี้ก็คือว่าด้านหน้าของแปลงเนี่ยติดถนนคอนกรีตนะครับ เป็นถนนคอนกรีตสาธารณะ โดยเฉพาะแปลงที่หกนะครับ เรียกได้ว่าติดถนนสาธารณะถึงสามด้านเลยนะครับ คือด้านหน้าของตัวแปลงนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวแปลงและด้านหลังของตัวแปลงติดถนนสาธารณะ ถนนสาธารณะในโครงการครับกว้างถึงหกเมตร และตอนนี้ครับผมทำการเอาดินลูกรังครับมาถมให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าหนาว หน้าอะไรก็ช่าง มันจะแฉะจะชื้นจะแห้งท่านสามารถเข้ามาที่แปลงที่ดินของท่านได้ ส่วนเงื่อนไขการขายนะครับสำหรับโครงการโฉนดแบ่งขายใบนี้นะครับ เงื่อนไขการขายคือเราขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ต้องขออภัยจริงๆสำหรับท่านที่ อาจจะไม่พร้อมเรื่องเงินก้อนเนาะก็ขอสงวนสิทธิ์ให้สำหรับท่านที่สะดวกจริงๆแล้วกันนะครับ แล้วในโอกาสต่อไปถ้ามีโครงการขายเงินผ่อนเดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตขึ้นมาให้ดูกันเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ ท่านสามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับเราได้นะครับ คือผมเนี่ยเป็นเจ้าของโครงการเอง
Okay.
เพราะฉะนั้นผมตัดสินใจคนเดียวนะครับ ท่านอยากได้ที่ดินนะครับ แต่ว่าสักหน่อยนึงนะลดให้หน่อยอลองลองมาคุยกันก่อนครับ มันไม่ใช่ปัญหาหรอก เพราะว่าเราไม่มีนายหน้าขายนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ ในการทำสัญญาจองครับ ท่านสามารถทำสัญญาจองโดยการทำสัญญาจะซื้อจะขาย หนึ่งหมื่น บาท แล้วท่านเข้ามาใช้พื้นที่ได้เลยครับ โดยที่ท่านอาจจะยังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ เจ้าของโครงการผมให้คำมั่นกับท่านเลยว่าจอง หนึ่งหมื่น ท่านเข้ามาใช้พื้นที่ได้เลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดมากๆเลยนะครับ ก็คือว่าในวันโอนกรรมสิทธิ์หลังจากที่ทำสัญญาจองกันไปแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายวันโอนที่เกิดขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าโอน ค่าธรรมเนียม ค่าภาษี ค่าจดแบ่งแยก ค่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นวันนั้นครับ ผมดูแลท่านทั้งหมดครับ คุยกันต่อรองกันจบกันที่ราคาไหน
Okay.
ท่านจ่ายเท่านั้นไม่ต้องควักเพิ่มแม้แต่บาทเดียว confirm เลยครับผม สังเกตเลยนะครับ ใน แต่ละแปลงเนี่ยจะมีแนวเขตนะครับ ผมลงทั้งเสาปูนให้ แล้วก็ลงโฉนดจริงให้แล้วด้วย เป็นหมุดจริงนะครับ นี่ลงให้แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจได้เลยว่าเราจะไม่ได้ไปลุกล้ำที่ใคร และจะไม่มีใครมาลุกล้ำที่เราอย่างแน่นอน ถนนกว้างหกเมตรนี่คือกว้างมากนะ รถหกล้อสองคันเข้าพร้อมกันสวนกันสบายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรถของคุณลูกค้าเองไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัว รถมอเตอร์ไซค์ รถอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ เข้าได้สบาย ท่านที่สนจิตสนใจอยากจะมาทำเป็น ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับทำเป็นบ้านสวนบ้านไร่เชิงเกษตรก็ดีนะครับ อยากจะขุดสระขุดอะไรต่างๆทำได้เลยนะครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบวาเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นป่าสักอยู่ด้านหน้าแปลงถัดจากถนนคอนกรีต เป็นแปลงที่อยู่ตรงข้ามกับของเราเลย ตรงนี้ผมบอกเลยครับว่าเป็นทีเด็ด เพราะหลังพวกนี้หลังไอ้ต้นสักพวกนี้มันคือวิวเขาแบบลูกบักเป้งเลยครับ เป็นวิวภูเขาของอำเภอน้ำหนาวนะครับ ข่าวดีด้วยนะครับ ก็คือแถวๆเนี้ยนะครับเขาทยอยกันตัดขายแล้วนะครับผมสำหรับต้นสักนะ ที่บอกว่ามีภูเขาเห็นวิวเขาน้ำหนาวเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่ครับถ้าเข้ามาในตัวแปลงท่านจะเห็นเลยครับนี่วิวเขาชัดมากครับ นะครับ ชัดมากแต่ก็เดี๋ยวรอให้เขาเคลียร์ต้นสักนี่แหละ โอเคครับสำหรับท่านที่สนจิตสนใจนะครับ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาพูดคุยมาเจรจากันก่อนนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ ทักมาคุยนะครับ แค่นี้เจ้าของโครงการก็ happy แล้วครับ แค่รู้ว่ามีคนสนใจทักเข้ามาคุยกันก็ happy โอเคแล้วครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสนะครับ คุยกันก่อนนะครับ ท่านที่สนจิตสนใจครับ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก เจ็ด สาม เก้า ห้า แปด ห้า เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์ตรงของผมเลยครับ คุณกิตเจ้าของโครงการนะครับ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ครับผมกิตสิริ underscore สองศูนย์หนึ่งสี่ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ตรงๆของผมเลยเป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวครับได้คุยกันเลยนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งครับ อ่าก็คือเป็นเพจ Facebook ครับ ชื่อเพจว่ากิตสิริ Property and Leasing เป็นภาษาไทยนะครับทักแชทเพจเข้ามาคุยกันได้
Okay.
หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่องครับกิตสิริ Property and Leasing เป็นภาษาไทยเช่นเดียวกันในนั้นครับจะมีคลิปรีวิวที่ดินมากมายครับ ตั้งแต่ผมทำมาตั้งแต่จำนองขายฝากอะไรต่างๆนู่นแหละนะครับจนกระทั่งถึงแบ่งแปลงที่ดินขายหรือมีแปลงราคาดีๆนะครับ ราคาน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยฮะมาขายถูกๆให้ก็ก็ดีก็ก็มีให้เหมือนกันนะครับ เอาละครับสุดท้ายครับ ผมคุณกิตครับขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จนจบครับ ให้ทุกท่านพบแต่ความสุข ความสำเร็จความเจริญ มีเงินมีทองไหลมาเทมาคาดหวังสิ่งไหนประการใด ให้สุขสมใจด้วยทุกประการทั้งปวงครับ บ๊ายบาย